ผู้นำกัมพูชา จอมพลสมเด็จอัครมหาธรรมโพธิศาล เจีย ซีม จอมพลสมเด็จอัครมหาธรรมโพธิศาล เจีย ซีม อดีตประธานสภาแห่งชาติกัมพูชา ระหว่าง ค.ศ. 1981 ถึง 1998 อดีตประธานพฤฒิสภาแห่งกัมพูชา มาตั้งแต่ปี ค.ศ. 1999 และยังปฏิบัติหน้าที่ประมุขแห่งรัฐกัมพูชาในหลายโอกาส ทั้งก่อนการสถาปนาราชอาณาจักรกัมพูชาในราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญในปี ค.ศ. 1993 ประธานสภาแห่งรัฐกัมพูชา และในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหนุ และพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดม สีหมุนี สมเด็จอัครมหาธรรมโพธิศาล เจีย ซีม เป็นชาวกัมพูชา เชื้อสายจีน มีบรรพบุรุษอพยพมาจากเมืองแต้จิ๋ว มณฑลกวางตุ้ง เกิดที่จังหวัดสวายเรียง เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ค.ศ. 1932 ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ขุนนางชั้นสมเด็จ จากพระบาทสมเด็จพระนโรดม สีหนุ ในปี ค.ศ. 1993 พร้อมกับเฮงสัมริน และได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็นจอมพลแห่งกองทัพกัมพูชา จากพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดม สีหมุนี พร้อมกับฮุนเซน และเฮงสัมริน เมื่อปี ค.ศ. 2009 สมเด็จอัครมหาธรรมโพธิศาล เจีย ซีม ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาคนที่สอง สืบต่อจากสมเด็จอัครมหาพญาจักรี เฮงสัมริน มาตั้งแต่ปี ค.ศ. 1991 จนถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ค.ศ. 2015